ทีนี้ค่ะทางโฆษกของกลุ่มกบฏฮูตีก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าอิสราเอลหยุดยิงในกาซาฮูตีก็พร้อมที่จะหยุดโจมตีในทะเลแดงเหมือนกันโดยที่โมฮัมเหม็ดอับดุลซาลามโฆษกของกลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนนะคะออกมาระบุเกี่ยวกับการประเมินสถานการณ์ต่างๆที่จะมีขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะค่ะหากว่าปฏิบัติการปิดล้อมฉนวนกาซาของอิสราเอลนั้นสิ้นสุดลงและความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสามารถเข้าถึงผู้คนได้พร้อมกับย้ำว่าทางกลุ่มเนี่ยจะไม่มีการยุติปฏิบัติการโจมตีใดๆยกเว้นว่าการรุกรานและการปิดล้อมของอิสราเอลในฉนวนกาซานั้นยุติลงซึ่งคำสัมภาษณ์ของโมฮัมเหม็ดอับดุลซาลามนี้นะคะมีขึ้นก่อนเกิดเหตุโจมตีครั้งใหม่ในทะเลแดงค่ะซึ่งคราวนี้เนี่ยเป็นเรือบรรทุกสินค้าเทกองที่มีเจ้าของเป็นชาวกรีซแต่ติดธงชาติหมู่เกาะมาแชลซึ่งทางด้านของแอมเบรบริษัทรักษาความปลอดภัยทางทะเลของอังกฤษออกมารายงานค่ะว่ามีขีปนาวุธลูกหนึ่งตกลงไปในทะเลห่างจากเรือลำดังกล่าวประมาณสามไมล์ทะเลแล้วก็อยู่ห่างจากเมืองท่าโฮเดดาของเยเมนด้วยนะคะไปทางตะวันตกเฉียงเหนือหกสิบสามไมล์ทะเลซึ่งหน่วยงานปฏิบัติการด้านการค้าทางทะเลของสหราชอาณาจักรได้ออกมาแจ้งเตือนเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ด้วยค่ะพร้อมกับยืนยันว่าลูกเรือและเรือไม่ได้รับอันตรายใดๆนอกจากนี้แอมเบรเองได้รายงานด้วยนะคะว่าช่วงเวลาตรวจพบขีปนาวุธตกนั้นมีเรือบรรทุกสารเคมีหรือว่าผลิตภัณฑ์เคมีที่มีเจ้าของเป็นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ติดธงชาติปานามาอยู่ห่างออกไปประมาณสองไมล์ทะเลด้วยซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นดูเหมือนจะเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกันโดยที่สถานีโทรทัศน์อัลมาซีราของทางด้านกลุ่มฮูตีที่เป็นเจ้าของนะคะก็ออกมารายงานเหมือนกันว่าสหรัฐและสหราชอาณาจักรกำลังระดมกำลังโจมตีทางอากาศสองครั้งในเมืองท่าโฮเดดานะคะซึ่งความเสี่ยงด้านการขนส่งทางเรือในทะเลแดงก็เพิ่มสูงขึ้นหลังจากที่กลุ่มกบฏฮูตีในทะเลแดงรวมถึงในช่องแคบบับอัลมันดับได้ระดมโจมตีเรือขนส่งอย่างไม่หยุดยั้งเหมือนกันตั้งแต่พฤศจิกายนเป็นต้นมาขณะที่เมอร์สบริษัทขนส่งและโลจิสติกส์ชั้นนำของโลกค่ะได้เปิดช่องทางใหม่ให้การแนะนำลูกค้าในการเตรียมพร้อมรับมือกับการหยุดชะงักของการขนส่งในทะเลแดงไปจนถึงช่วงครึ่งหลังของปีซึ่งลูกเรือที่ปฏิบัติงานในพื้นที่การโจมตีนั้นนะคะก็ได้ลงนามในข้อตกลงเพื่อรับค่าจ้างเป็นสองเท่าเมื่อเรือแล่นเข้าสู่จุดที่มีความเสี่ยงสูงรวมถึงมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธไม่อนุญาตให้แล่นเรือผ่านทะเลแดงด้วยนอกจากนี้ค่ะกลุ่มกบฏฮูตีเองนะคะก็ได้มีการส่งหนังสือแจ้งอย่างเป็นทางการไปยังเจ้าหน้าที่เดินเรือและบริษัทประกันในการห้ามไม่ให้เรือที่เชื่อมโยงกับอิสราเอลสหรัฐแล้วก็อังกฤษแล่นในพื้นที่ทะเลโดยรอบด้วยค่ะ
ครับในขณะที่กระทรวงกลาโหมของเยอรมนีนั้นออกแถลงนะครับว่าเรือฟริเกตเฮลเซอร์นะครับซึ่งเพิ่งไปถึงทะเลแดงเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นได้มีการยิงขีปนาวุธ เอ เอส เอ็ม ทู นะครับจำนวนสองลูกใส่โดรนลำหนึ่งนะฮะช่วงเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่ว่าโดรนลำดังกล่าวนั้นเนี่ยบอกว่าไม่ได้ถูกระบุตัวตนว่าเป็นโดรนของฝ่ายใดแต่มีการรายงานของสื่อมวลชนเนี่ยนะครับของเยอรมนีเองบอกว่าโดรนลำนั้นเนี่ยเป็นโดรนสอดแนมรีปเปอร์ของสหรัฐอเมริกา แต่ว่าเคราะห์ดีนะครับคุณผู้ชมขีปนาวุธของเรือฟริเกตลำดังกล่าวที่ยิงออกไปเนี่ยมันด้านนะฮะก็เลยทำให้ไม่สามารถทำลายโดรนลำดังกล่าวได้หลายฝ่ายนั้นเนี่ยนะครับก็มองว่านี่เป็นความผิดพลาดระหว่างทางด้านเยอรมนีกับทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งทั้งสองฝ่ายนั้นเป็นพันธมิตรกันแต่ว่าการสื่อสารการประสานงานในพื้นที่ทะเลแดงนั้นเนี่ยนะครับอาจจะมีความผิดพลาดเพราะว่าอยู่ๆนั้นเนี่ยเรือฟริเกตของเยอรมนีเนี่ยจะไปยิงโดรนของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นฝ่ายเดียวกันนะคุณผู้ชมแต่ว่ายังอย่างน้อยเนี่ยก็ยังโชคดีที่ขีปนาวุธนั้นด้านโดรนก็สามารถที่จะบินกลับฐานได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ผ่านมานั้นเยอรมนีเองเพิ่งส่งเรือเฮสเซอร์เนี่ยพร้อมลูกเรือสองร้อยสี่สิบนายไปทะเลแดงเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจของสหภาพยุโรปเพื่อช่วยรักษาความปลอดภัยเส้นทางการเดินเรือจากการโจมตีของกลุ่มฮูตีการยิงสกัดโดรนไม่ทราบฝ่ายนั้นเกิดขึ้นเนี่ยก็บอกอย่างที่บอกนะครับว่าหวิดโดรนพวกเดียวกันและวันต่อมานั้นเรือเฮฟเซอร์ก็ประสบความสำเร็จในการยิงทำลายโดรนสองลำของฮูตีในเวลาห่างกันสิบห้านาทีครับ
ส่วนรัฐบาลนิวซีแลนด์ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะตามเวลาท้องถิ่นได้มีการประกาศขึ้นบัญชีดำกลุ่มฮามาสเป็นองค์กรก่อการร้ายแล้วนะคะซึ่งก็มีการกำหนดมาตรการห้ามเดินทางต่อพวกผู้ตั้งถิ่นฐานชาวยิวสุดโต่งในเขตเวสต์แบงค์ที่ทำความรุนแรงต่อชาวปาเลสไตน์ด้วยค่ะโดยที่นายกรัฐมนตรีคริสโตเฟอร์รูซอนได้ระบุในถ้อยแถลงนะคะว่าการปฏิบัติการโจมตีที่ฮามาสนั้นกระทำต่ออิสราเอลตั้งแต่ปีที่แล้วป่าเถื่อนและขอประณามอย่างชัดเจนซึ่งได้มีการย้ำว่านิวซีแลนด์ขอชี้แจงให้ชัดเจนว่าการที่ขึ้นบัญชีดำกลุ่มฮามาสเกิดจากพฤติกรรมก่อการร้ายในต่างแดนและไม่ได้สะท้อนมุมมองที่เรามีต่อชาวปาเลสไตน์ซึ่งอาศัยอยู่ในฉนวนกาซาหรือว่าทั่วโลกซึ่งก่อนหน้านี้รัฐบาลนิวซีแลนด์ได้มีการประกาศให้กองกำลังติดอาวุธของฮามาสเป็นองค์กรก่อการร้ายมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะคะ นอกจากนี้ทางด้านของวินสตันปีเตอร์สรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศนิวซีแลนด์ค่ะออกมาระบุว่าองค์กรฮามาสเองเนี่ยมีส่วนพัวพันกับการโจมตีอิสราเอลเมื่อ เจ็ด ตุลาคมจึงเป็นการยากสำหรับรัฐบาลนิวซีแลนด์ที่จะแยกแยะระหว่างฝ่ายทหารและฝ่ายการเมืองของพวกเขานอกจากนี้มันก็จะส่งผลให้การทำธุรกรรมทางการเงินการถ่ายโอนทรัพย์สินหรือว่าการสนับสนุนในเชิงกายภาพต่างๆต่อกลุ่มฮามาสถือว่าเป็นความผิดทางอาญานะคะเพราะว่าการขึ้นบัญชีดำครั้งนี้ถือว่ามีผลกระทบโดยชัดเจนขณะที่ทรัพย์สินของฮามาสในนิวซีแลนด์ก็จะถูกอายัดไว้ด้วยเช่นเดียวกันนอกจากนี้รัฐบาลนิวซีแลนด์ค่ะจะยังสามารถจัดส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมหรือให้การสนับสนุนด้านการพัฒนาสำหรับพลเรือนกาซาในอนาคตรวมถึงให้บริการทางกงสุลต่อพลเมืองนิวซีแลนด์หรือผู้พำนักถาวรซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ขัดแย้งดังกล่าวได้ด้วยแต่ประเด็นที่กังวลก็คือเกี่ยวกับเหตุรุนแรงต่อชาวปาเลสไตน์ที่เกิดจากฝีมือของพวกผู้ตั้งถิ่นฐานชาวยิวสุดโต่งซึ่งลูซอนเองก็บอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่กังวลมากเพราะจะทำให้สถานการณ์ที่เข้าขั้นวิกฤตอยู่แล้วถูกบั่นทอนให้เลวร้ายลงไปอีกเพราะว่ารัฐบาลนิวซีแลนด์ประกาศเลยนะคะว่ามีจุดยืนชัดเจนว่าการตั้งนิคมชาวยิวในดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครอง ถือเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายระหว่างประเทศ และยืนยันว่าพร้อมจะสนับสนุนการสถาปนารัฐปาเลสไตน์ภายใต้กระบวนการเจรจาที่ยึดทางออกแบบสองรัฐค่ะ
ครับพาคุณผู้ชมไปที่สเปนกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าตำรวจของสเปนนั้นได้มีการบุกจับกลุ่มเจ้าของบริษัทซึ่งลอบส่งออกยุทธภัณฑ์ไปซาอุดีอาระเบียอย่างผิดกฎหมายนะครับแล้วก็บางส่วนนั้นนำไปใช้ในสงครามเยเมนนะครับโดยตำรวจสเปนระบุในแถลงการว่าบริษัทแห่งหนึ่งในเมืองมาลากาเมืองท่าทางตอนใต้ของสเปนนั้นส่งออกเครื่องยนต์อะไหล่รถถังและอะไหล่ยานลำเลียงพลหุ้มเกราะมูลค่า สองล้านแปดแสนยูโรหรือว่าประมาณหนึ่งร้อยเก้าล้านบาทไปยังซาอุดีอาระเบียโดยสำแดงสินค้าเนี่ยว่าเป็นอะไหล่รถบรรทุกพลเรือนนอกจากนี้บริษัทยังจัดหาความช่วยเหลือด้านเทคนิคเพื่อยกระดับความทันสมัยให้กับยานหุ้มเกราะจำนวนมากของกองทัพซาอุดีอาระเบียเจ้าของบริษัทและผู้ต้องสงสัยอีกคนกำลังถูกสอบสวนฐานต้องสงสัยลักลอบขนย้ายยุทธภัณฑ์ในสเปนนั้นบริษัทที่ต้องการส่งออกอาวุธหรือว่าอุปกรณ์ทางทหารจะต้องขึ้นทะเบียนแบบพิเศษและมีใบอนุญาตส่งออกที่ผ่านการอนุมัติจากคณะกรรมการกำกับดูแลระหว่างกระทรวงเพื่อการควบคุมการค้าต่างประเทศในด้านการกลาโหมและวัตถุที่ใช้สองวัตถุประสงค์แต่บริษัทนี้ไม่มีใบอนุญาตในการส่งออกนะครับ ตามแถลงการนั้นระบุว่าอุปกรณ์ส่งออกสำหรับใช้ในยานหุ้มเกราะบางส่วนถูกนำไปใช้ในสงครามเยเมนด้วยเยเมนนั้นเผชิญสงครามกลางเมืองมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างกลุ่มฮูตีที่อิหร่านสนับสนุนกับรัฐบาลที่นานาชาติรับรองและซาอุดีอาระเบียก็เข้าไปให้การสนับสนุนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สถาบันวิจัยสันติภาพระหว่างประเทศของสต็อกโฮล์มหรือว่าซีปรีระบุนะครับว่าซาอุดีอาระเบียเป็นผู้นำเข้าอาวุธลำดับต้นๆของโลกและการขายอาวุธให้กับซาอุดีอาระเบียนั้นมักถูกองค์กรสิทธิมนุษยชนออกมาวิจารณ์เป็นประจำเพราะอาวุธที่ถูกส่งไปนั้นสุดท้ายจะถูกนำไปใช้ในสงครามเยเมนนั่นเองครับ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ